สวัสดีค่ะ พบกับตุ๊กตาเช่นเคยนะคะ กับตุ๊กตารถมือสองนะคะ พบกันก็จะมีรถสวยๆมาให้ลูกค้าดูนะคะ วันนี้จะเป็นรถตู้นะคะ ค่อนข้างหายากเลยรุ่นนี้เป็น Toyota Ventury เครื่อง 3000G Auto นะคะ ปี 2019 นะคะ ตัวรถได้เป็นสีขาวแบบนี้นะ ถ้าท่านใดมองหารถตู้เอาไว้ใช้งานนะคะ เอาไว้ท่องเที่ยวนะคะ ลองติดตามดูคลิปนี้ก่อนนะคะ สนใจติดต่อตุ๊กตาตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างเลยนะคะ 081-288-7488 เป็นเบอร์ทั้งเบอร์โทร แล้วก็เบอร์ไลน์นะ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆตัวรถและภายในรถนะคะ ตามมาเลยค่ะ พามาดูในส่วนของ ข้างในตัวรถกันนะคะ คันนี้จะได้เป็นเกียร์ออโต้มาพร้อม ตัวกระจกปรับไฟฟ้านะคะ แบบนี้ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ทั้งคันเลย นะ เกียร์ออโต้ค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอตัวนี้วิทยุนะคะ แอร์ปรับ นะคะ เป็นแบบหมุนนะคะ มาพร้อมกับแอร์แบ็กนะ เลขไมล์อยู่ที่ 139,000 กิโลนะคะ ตัวนี้นะคะขับ สะดวกสบายเลยได้เป็นเกียร์ออโต้ นะจ๊ะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้ ด้านหลัง ผู้โดยสาร เช่นเดียวกันนะคะ ประตูเป็นประตูแบบดูดนะคะ แต่ไม่ใช่ไฟฟ้านะคะ ไม่ใช่สไลด์ไฟฟ้าเป็นแบบดูดสไลด์แต่ว่าแบบดูดนะ เบาะได้เป็น เบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันมาพร้อมกับ แอร์ราวหรือแอร์หลังนะคะ แบบนี้นะ คันนี้จะได้เป็น 11 ที่นั่งนะคะ 3 แถว ด้านหลังก็จะมีอีก 4 คนนะคะ แถวหนึ่ง4 คน ด้านหลังอันนี้ พับไว้อยู่ นะ เบาะสามารถปรับพับได้นะคะ แถว 4 แบบนี้เลยนะ แถว 4 แบบนี้แอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะคะ แถว 3 ก็จะนั่งได้ 3 ที่นั่งนะคะ แบบนี้ ค่อนข้างจะกว้างเดินเข้าเดินออกสบายนะคะ แถว 2 ก็จะได้ 2 ที่นั่งแบบนี้เหมือน VIP เลย นะ ประตูสไลด์ทั้ง 2 ฝั่งนะคะ แต่เป็นประตูสไลด์แบบดูดนะ แบบนี้ แต่ปิดเปิดค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของด้านท้าย ด้านท้ายนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรก ยี่ห้อโลโก้มีมาให้ครบไม่มีชนหนักจมน้ำนะคะ ไฟ ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ คันนี้จะได้เป็นตัว G เครื่อง 3,000 ออโต้ เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูสักนิดนึงละกัน เนาะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เบาะก็พับได้ หรือถ้าเราจะบรรทุกของเราไม่นั่งเราก็ถอด เบาะแถว 4 ไว้ใช้ บรรทุกสัมภาระได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่ เราลองปิดไว้ก่อน ให้มันสวยๆ ในส่วนของ ฝั่งด้านซ้ายมือของเรานะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ว่ามันใช้งานได้ปกตินะคะ ประตูใช้งานได้ปกติเลย ประตูสไลด์แบบดูดนะคะ เปิดง่าย แบบนี้ เลย ถ้าท่านใดสนใจคันนี้นะคะ หรือหารถคันนี้อยู่นะคะ ที่เป็นรถตู้นะไว้สำหรับท่องเที่ยวนะคะ ใช้งานบริษัทรับส่งพนักงาน รับส่งผู้โดยสารหรือผู้บริหารนะคะ ติดต่อตุ๊กตามาได้ที่ 081-288-7488 ได้เลยนะ Ventury สีขาวปี 2019 รอทุกท่านอยู่นะคะ ใครที่มองหาหรืออยากได้เป็นเจ้าของนะ รีบเลยค่ะ วันนี้นะคะต้องลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นคันไหนนะ รถเล็ก รถใหญ่ รถไซส์ มินิ นะคะ ติดตามไว้ด้วยนะคะ ช่อง YouTube ตุ๊กตารถมือสอง วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย